คยไหมรู้สึกกลัวเลยไม่อยากเป็นอมาพฤกษ์ไม่อยากเป็นอ,มพ,ม,อ,นอมพาศคงไม่ใช่พี่ปราคนเดียวแต่ทุกๆคนมีความรู้สึกเราอยากมีสุขภาพที่ดีเราอยากช่วยเหลือตัวเองได้ดีแล้วเรารู้ไหมเมื่อต้องทําอย่างไรหลังจากฟังคลิปนี้จบพี่ปราบอกเลยทุกคนจะได้รู้ว่าแปดกลุ่มที่เสี่ยงต่อการเป็นอมพฤกษ์อมพาศนั้นมีอะไรบ้างแล้วกลุ่มเหล่านี้เราต้องมาดูแลหรือป้องกันอย่างไรก่อนอื่นอย่าลืม กดทุกใจกดติดตามช่อง YouTube healthy fish a พจ healthy fish บายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูท mm ูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่ปราส่งมาทุกวันแล้วนำความรู้นี้ไปปฏิบัติเพื่อที่อะไรคะเราจะได้ไม่ต้องเป็นอ,มอมาาัมาพฤกษ์อัมพาศมาฟังพร้อมพี่ปราเลยก่อนอื่นพี่ปราอยากจะบอกว่าเราต้องรู้จักก่อนว่าอัมาพฤกษ์อัมาพาตคืออะไรแน่นอนอัมพฤกษ์อมัอมาพาตคือโรคหลอดเลือดสมองหรือสโต๊ก เป็นอาการผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นทันทีทันใดจากเนื้อสมองขาดเลือดหรือเลือดไปเลี้ยงได้น้อยลงจากหลอดเลือดแดงที่ตีบอุดตันหรือแตกส่งผลให้เนื้อสมองถูกทำลายโดยมีอาการแสดงอยู่นานกว่า24ชั่วโมงพอเรารู้แล้วเอามาเพิกเอามาพาดเป็นอะไรเราก็ต้องรู้ว่าไซส์ที่มันเกิดเป็นอย่างไรเราถึงจะได้ศึกษาได้ว่ากลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่ มีโอกาสที่จะเป็นอมัมพฤกษ์อัมาพาตนั้นมีอะไรบ้างมาฟังกันต่อเลยส่วนนรายที่มีภาวะสมองขาดเลือดแบบชั่วคราวจะมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นแล้วจะหายไปเองภายในยี่บสี่ชั่วโมงหรือเกิดอาการขึ้นได้หลายครั้งก่อนจะมีอาการสมองขาดเลือดแบบถาวนซึ่งหลอดเลือดสมองที่เกิดขึ้นจะมีอาการบวมมากหรือน้อยแตกต่างกันไปขึ้นกับตำแหน่งและบริเวณของสมองที่ขาดเลือดไปเลี้ยง พิธีกรยอยากจะบอกว่าปัจจัยเสี่ยงของอมัอมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคหลอดเลือดสมองแบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ได้แก่อายุที่มากขึ้นโอ้ยอายุมันจะมากขึ้นเราจะไปคุมยังไงล่ะคะมากพบในคนที่วัย45ปีขึ้นไปพันธุก,กรรมเพศมากพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเชื้อชาติปัจจัยที่ควบคุมได้ได้แก่โรคความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวานการสูบบุหรี่ผู้ป่วยที่เป็นโรคไหล่หนวใจโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคอ้วนหรือนอนกรนถึงตอนนี้แล้วพี่ปลายอยากจะบอกเลยทุกคนต้องกลับไปดูเลยค่ะว่าเรามีภาวะอะไรไหมไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าเรามีภาวะเบาหวานไหมเรามีภาวะที่เสี่ยงไหมก่อนอื่นพี่ปลามีเรื่องเล่าแน่นอนคนที่อ้วนมากมาก คนที่โอ้โหกินแต่ของหวานหวานจนไขมันในเลือดสูงคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงโอกาสที่จะเป็นอามาัอามพฤกษ์อัมพาตสูงตัวอย่างที่พี่ปราอยากจะบอกดืม่มแถวบ้านพี่ปราถูกไหมจะมีร้านที่รับซักรีดเสื้อผ้าพี่ปราก็เคยเอาชุดพยา,าบาลไปซักรีดซึ่งสามีเขาเองเนี่ยจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่เรียกว่าอาจจะควบคุมหรือไม่ได้ควบคุม ปรากฏว่าวันนั้นก็มีเด็กเนี่ยเล่นกันเชี่ยวย่ยเสียงดังคึอโดยปกติเจ้าของร้านที่เป็นผู้ชายท่านนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดมากแล้วก็อารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์แรงถ้าได้ยินอะไรเสียง,งดังเด็กร้องไห้เด็กทะเลาะกันเขาจะหงุดหงิดมากแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวันนั้นเด็กทะเลาะกันค่ะพอเด็กทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปห้ามเด็กเขาก็ตะโกนให้เด็กหยุดในจังหวะที่ตะโกนนั่นเองเส้นเลือดในสมองแตก เขาล้มลงกระดันหันภริยาเขาเห็นปับ๊บรีพาสง่งโรงพยาบาลใกล้บ้านทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนไข้เลือดนี่ออกในสมองเยอะมากจนอยู่ในภาวะที่เรียกว่าอมาาัมพาตไม่รู้สึกตัวจนสุดท้ายก็รักษาประครับประคองการเรื่อยๆก็กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยอาการที่ช่วยหรือตัวเองไม่ได้และไม่รู้สึกตัวเรียกว่าไม่สามารถโต้ตอบได้ สุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิตพี่ประานถึงอยากจะบอกทุกๆคนเลยว่าถ้าเราไม่อยากเป็นมะเึกองมาพาดเราต้องรู้ว่าใครมีกลุ่มเสีย่ยงใครที่อ้วนใครที่ความดันโลหิตส,สูงใครที่เป็นเบาหวานใครที่ไขมันในเลือดสูงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษแล้วเรามาดูเนื้อหากันต่อถ้าเราไม่อยากเป็นเราต้องรู้กลุ่มเสี่ยงมีอะไรบ้างแล้วเราต้องไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วนะมาฟังกันเลยใครบ้างที่เสี่ยงเป็นโรคนี้แน่นอนหนึ่งโรคความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจะมีภาวะความดันโลหิตสูงถึงร้อยลและพบว่าการควบคุมความดันตัวบนลงมา5-6าถมิลลิเมตรปรอทจะลดความเสี่ยงได้ร้อยละสี่สทีเดียวดังนั้นหลายคนที่พี่ปลาบอกเลยเป็นความดันแล้วไม่ยอมกินยาโอหูไม่วัดความดันไม่ควบคุมตัวเองพอหมอถามว่าความดันเป็นยังไงก็ตอบไมได้ วิธีที่สําคัญคือเราจะต้องควบคุมดูแลตัวเองเสมอไปพบแพทย์ตามนัดและก็รับประทานยาพร้อมทั้งดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างเคสที่พี่ปรานเล่ามาแล้วไม่รู้ว่าทานยาสม่ําเสมอไหมไม่ควบคุมอารมณ์เวลามีอารมณ์โกรธก็เกิดภาวะเส้นโลหิตสมองแตกได้โรคอัมาพาตก็เป็นหนึ่งในอาการแสดงของภาวะามดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ไม่ดี สองเบาหวานเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงแล้วทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเสี่ยงต่ออมัมพษ์อัมาพาตอย่างไรเบาหวานคนที่เป็นเบาหวานจะมีโอกาสเกิดอัมาพาตที่สูงกว่าคนปกติ2-3ถึงเท่า 3. ไขมันในเลือดสูงอ๋อไขมันในเลือดสูงภาวะที่ร้ายคนเป็นแล้วไม่รู้ว่าเขากำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงของโรคอื่นๆหนึ่งในนั้นคืออาการอมารัมพษ์อัมาพาต ไขมันในเลือดสูงจากข้อมูลก็บอกว่าไม่ได้พบความสัมพันธ์โดยตรงแต่หากได้รับยาลดไขมันในกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากๆและมีคอเลสเตอรอลสูงก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดโรคสมองติดได้ 4. การสูบบุหรี่พบว่าคนที่สูบบุหรี่จะมีโอกาสเกิดโรคอัพาได้สูงกว่าคนทั่วไป1-5เท่าและเมื่อหยุดสูบบุหรี่2-5ปี จะพบโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองลดลงหูสามสถึงสี่สอร์เซดังนั้นใครที่สูบบุหรี่อยู่ต้องหยุดสูบเพื่อสุขภาพของเราเองและที่สำคัญนอกจากเสี่ยงต่อการเป็นอมัอมาพากอัมพาตบุหรี่ยังมีผลทำลายปอดของเราอย่างชัดเจนข้อ5การดื่มแอลกอฮอล์บอกเลยว่าการดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มความเสี่ยงแน่นอน 6. ภาวะอ้วน BMI มากกว่า25อ้วนลงพุงผู้ชายี่40นิ้วผู้หญิง35นิ้วการคำนวณ BMI พี่ปราบอกเลยว่าสามารถทำได้โดยนำน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกร,รมัมเป็นตัวตั้งแล้วหารด้วยส่วนสูงที่มีหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองเช่นถ้าเราสูง175เซนนั่นก็คือ1.7ยกกำลังสองถ้าหารแล้วมากกว่า25แสดงว่าคุณอยู่ในภาวะอ้วน7 การไม่ออกกําลังกายเลยการออกกําลังกายการเคลื่อนไหวร่างกายทําให้วัสดุต่างๆของเราทํางานได้ดีขึ้นแล้วถ้าเราไม่ออกกําลังกายไม่มีเวลาเลยพี่ปาทํายังไงดีอยากออกกําลังกายแต่ไม่มีเวลาสร้างเวลาจัดสรรเวลาเพื่อสุขภาพเพื่อโตของเราเองมาฟังกันต่อ บอกได้เลยว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราเกิดในภาวะที่เรียกว่าเสี่ยงต่อก,การเกิดอมัมพฤกษ์อัมาพาตแปดภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะภาวะนี้คือการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะสม่าเสมอซึ่งการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะจะมีช่วงที่หัวใจไม่บีบตัวหรือบีบตัวช้ากว่าปกติทำให้เลือดในห้องหัวใจไม่ไหลเวียน อาจเกิดการตรุกตะกอนของเลือดกลายเป็นลิ่มเลือดได้เปรียบเทียบได้กับน้ําที่ไม่ไหลเกิดตกเป็นตะกอนแล้วก็ลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในห้องหัวใจก็หลุดขึ้นไปอุดตันในเส้นเลือดสมองภาวะนี้เกิดได้มากขึ้นในผู้สูงอายุซึ่งปกติแล้วคนไข้มักไม่มีอาการการตรวจสุขภาพประจําปีอาจจะช่วยให้พบภาวะนี้ได้จากสถิติพิภรายากจะบอกเลยว่าถ้ามีภาวะเอเดียลฟิบเรชันนี้ จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง6เท่าทีเดียวดังนั้นการที่เราตรสุขภาพของเราประจำปีจะช่วยจึงสางน,นี้ได้8กลุ่มเสี่ยงพี่ปาสรุปให้ฟังอีกครั้งเลยว่ามีกลุ่มไหนบ้าง 1. ผูป้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงโดยเฉพาะคนที่ควบคุมความดันโลหิตไม่ดี 2. เบาหวาน 3. ไขมันในเลือดสูง 4. กลุ่มคนที่สูบบุหรี่ห ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์หกคนที่อ้วนบีไมมากกว่า25 7. เจ็ดไม่ออกกำลังกายอไม่มีเวลาเลยที่จะออกกำลังกายแปดผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนี่คือแปดกลุ่มเสี่ยงที่เราจะต้องระมัดระวังถึงตอนนี้กลับไปดูแลตัวเองแล้วเราจะได้ไม่เกิดปัญหาที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เกิดภาวะอัมพฤกษ์อมัอมาพาต แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ share ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาเลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู t ูบเพจที่ฟิ h เพจที y Fish ายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อเป็นก่อนกระไรใจพี่ปราแล้วก็รอดูในสิ่งดีๆที่พี่ปราส่งให้ทุกวันมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะ